สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 9 กรกฎาคม 2020 ดิฉันทนายแก้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องวีซ่านักเรียน เพราะว่าเรื่องวีซ่านักเรียนอาทิตย์นี้นะคะ เป็นอาทิตย์ที่ฮอตฮิตมาก เนื่องจากว่าต้นอาทิตย์ วันที่ 6 วันจันทร์ที่ 6 นะคะ ICE นะคะ Immigration Custom and Enforcement เนี่ยเขาได้ออกมาประกาศกฎใหม่เกี่ยวกับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือมาคุยกันเรื่องกฎใหม่ที่เขาออกมา แล้วก็เรื่องที่ 2 จะมาคุยกันว่าเอ๊ะสภาพนักเรียนเนี่ยมันมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่จะมีสถานะนักเรียนเนี่ยมันจะมีเอกสารอะไรที่มีเกี่ยวข้องบ้างเพื่อรักษาสถานะให้ถูกต้อง ถ้าทุกๆท่านเข้าใจถึงองค์ประกอบของวีซ่านักเรียนแล้วอาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าการแก้ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมาตอบคำถามที่หลายๆท่านถามเฟิร์มเข้ามาบางทีเราอาจจะตอบได้ไม่ครบนะคะ จริงๆเรายุ่งมากแต่เราก็รู้สึกว่า channel นี้เป็น channel ที่ดี เวลาเราตอบคำถามทีเดียวเนี่ยนะคะ ทุกๆคนก็จะได้คำตอบทีเดียว แล้วก็เวลาคนถามซ้ำมาเราก็จะได้บอกว่าเออไปดู episode นี้นะได้ตอบไปแล้ว มันก็จะช่วยทุ่นเวลาให้เรานะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีเวลาจะมาออกคลิปเยอะๆ แต่เราคิดว่าการออกคลิปเนี่ยมันจะช่วยร่นเวลาให้เรา แล้วก็หลายๆคนก็จะได้รับฟังแก้ปัญหาเลยทีเดียว โอเค มาเข้าเรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือกฎหมายใหม่ กฎหมายใหม่คืออะไรนะคะ ICE เขาออกมาประกาศว่าตอนนี้นักเรียนที่จะลงเรียนในเทอม Fall นี้นะคะ ห้ามเรียนออนไลน์เท่านั้นนะคะ ต้องให้มีการเข้าไปมีการเรียนเข้าห้องเรียนด้วย มีการเรียนการสอนที่จริงๆนะคะ จริงๆแบ่งกฎง่ายๆเลยออกเป็น 3 ประเภท แบบแรกเลยนักเรียนที่จะลง fall semester ที่เป็นออนไลน์เท่านั้น เขาบอกอยู่ในอเมริกาไม่ได้ คุณกลับไปเรียนที่บ้าน นะคะ ที่บ้านของคุณ คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในประเทศอเมริกานะคะ อันที่ 2 ก็คือถ้าคุณเรียนเหมือนระบบเก่าจริงๆอ่ะกฎหมายจริงๆ ก็คือต้องเรียนเข้าไปเรียนโรงเรียนเป็น in person คือเข้าไปเรียนในห้องเรียนเลยล่ะนะคะ นักเรียนที่เป็น F1 เนี่ยต้องเข้าไปเรียนจริงๆ กฎหมายของเขาแล้วก็ห้ามลงออนไลน์คลาสเกิน 1 คลาส โดยใน 1 คลาสนั้นนะห้ามเกิน 3 หน่วยกิต นี่คือกฎ original กฎมาตรฐานของ F1 เลยนะคะ จริงๆ กฎตัวใหม่ตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยจริงๆ ตัวทนายมองว่าดีซะอีกนะคะสำหรับคนที่สามารถเรียนออนไลน์ได้แล้วก็ เรียน in person ได้ เพราะเขามีกฎเกี่ยวกับการเรียน hybrid hybrid นี่คือลูกผสมเอางี้ดีกว่า ผสมการเรียนออนไลน์ กับผสมการเรียน ในห้องนะคะ ถ้ามีโรงเรียนไหนที่เขา offer การเรียนผสม เรียนออนไลน์แล้วก็เรียนในห้องด้วยเนี่ย คุณเรียนได้เลย แล้วนอกจากนั้นคุณลงหน่วยกิต ลงคลาสได้มากกว่า 1 คลาสออนไลน์ แล้วก็มากกว่า 3 หน่วยกิตออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าให้มองมันเป็นในจุดดีนิดนึงว่าเฮ้ยเผื่อโรงเรียนเขา offer hybrid เราก็ลงคลาสออนไลน์ได้มากกว่าที่เขาเคยให้มานะคะ หลายๆคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ ซึ่งก็เห็นด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้มีความเข้าใจได้ว่าoriginal กฎของเขาเนี่ย คุณห้ามเรียนออนไลน์หมดเลย ถ้าคุณเรียนออนไลน์หมดเลยเนี่ยนะคะ คุณก็ไปเรียนที่บ้านของคุณ แต่ตอนนี้มันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้อง พอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทุกๆคนก็คิดว่า เฮ้ย เราก็ต้อง new normal ไงปรับไปเรียนสภาพใหม่นะคะ จะได้ไม่มีการติดเชื้อเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็เลยมองว่าเฮ้ยแต่ว่า นักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยก็กลับบ้านยังไม่ได้นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับโควิดทำไมถึงต้องมาแบบรีบไล่ขับไล่เขาออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้มหาลัยดัง ๆ หลาย ๆ มหาลัย อย่างเช่น Harvard MIT ก็ออกมา file lawsuit แล้ว ซึ่งจริง ๆ เนี่ย วันแรกที่กฎออกเลยตัวดิฉันเองทนายแก้วเนี่ยก็ได้บอกกับน้อง ๆ ที่สำนักงานว่าไม่ต้องตื่นเต้นหรอก เดี๋ยวเขาก็ออกมา file lawsuit กัน แล้วศาลก็จะสั่งให้ระงับไม่ให้มีผลชั่วคราว ก็เดี๋ยวก็ดำเนินการตามไป แต่ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งศาลนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคำสั่งศาลอะไรออกมาเมื่อไหร่แล้วจะมาอัปเดตให้ฟัง โอเค ทีนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัววีซ่า F1 นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเร็วๆ ในตัววีซ่าในหลาย ๆ คนพูดคำว่าวีซ่าวีซ่าจริงๆวีซ่า แตกต่างกับสถานะของ F1 นะคะวีซ่าเนี่ยเป็นเหมือนแค่เอกสารเข้าออกเหมือนเป็นตั๋ว เวลาเข้าโรงหนังอะตั๋วเข้าออกคุณตั๋วคุณ valid หรือเปล่าคุณก็เข้าออกได้ วีซ่านักเรียนเนี่ยหลาย ๆ คนมี 5 เดือน 6 เดือนถึง 5 ปีนะคะ แต่มันไม่ได้บอกว่าคุณได้วีซ่ามา 5 ปี คุณสามารถเรียนอยู่ในประเทศอเมริกาได้ 5 ปี ไม่ใช่ ตัวเอกสารนี้เป็นแค่ใบติ๊กตอกเดินทางเข้าออกได้เท่านั้น ถ้ามีอายุก็ยังเดินทางเข้าได้ แต่ตัวที่จะบ่งบอกว่าคุณมีสถานะนักเรียนอยู่ในอเมริกาหรือเปล่า เป็นเอกสารชื่อ I-20 นะคะ เอกสาร I-20 เนี่ยก็จะไปลิงก์กับ SEVIS case ของคุณ SEVIS ย่อมาจาก Student and Exchange Visitor Program นักเรียนทุกคนก็จะต้องไปมี SEVIS Registration แล้วเวลาคุณลงคลาสอะไรเนี่ย SEVIS Registration ก็จะอัปเดตว่าคุณเนี่ยเป็นนักเรียนที่อยู่ที่ถูกต้องไหมทำยังลงคลาสเป็นยังไงมาเข้าเรียนครบตามที่เขาต้องการหรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ SEVIS ของคุณโดน terminate คุณก็จะหมดสภาพการเป็นนักเรียน ถึงแม้ว่าวีซ่าของคุณเนี่ยยังมีอายุก็ตาม เพราะฉะนั้นน้องๆ หลาย ๆ คนนะคะ จะเข้ามาในประเทศอเมริกานะ ถ้าจะเข้า ตม.เขาจะขอดู 2 ตัวว่าวีซ่า valid ไหมแล้ว I-20 ยัง valid มีหรือเปล่าเขาจะเข้าไปเช็คว่า เฮ้ย SEVIS code น้องคนนี้ยังอัปเดตอยู่หรือเปล่า โรงเรียนยังไม่ได้ terminate ไปใช่ไหม หลายๆคนที่เข้ามายกตัวอย่างนะคะมา tourist visa แล้วมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนนะคะไอตัวเอกสารเข้าของน้องก็คือตัว tourist visa นั่นเอง มันเป็นกะไอตั๋วอีกแบบหนึ่งเอางี้ดีกว่า เสร็จแล้วน้องเข้ามาเนี่ยพอมาอยู่เป็น student visa อยู่ไปได้เรื่อยๆ จนกระทั่งเรียนจบ เอางี้ดีกว่า เวลาได้รับ approve student น่ะเขาถึงได้เขียนว่า D/S duration of stay ตราบเท่าที่อยู่ยังไปโรงเรียนอยู่ SEVIS you ยัง active อยู่ you ก็ยังอยู่ในประเทศนี้ไปได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าใจคำว่า student visa กับคำว่า student status มันแตกต่างกันนิดนึงนะคะ โอเค เรามาทำความเข้าใจกันเร็วๆแล้ว ขอตอบคำถามที่น้องๆถามกันเข้ามา หรือหลายๆท่านถามกันเข้ามานะคะ ที่ถามบ่อยเลยก็คือข้อที่1ถ้าเราเลือกที่จะเรียนออนไลน์ทั้ง fall semester ที่ประเทศไทยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ไม่มีผลต่อวีซ่าของเราใช่ไหมคะ ระวังนะคะ น้องใช้คำว่าวีซ่า วีซ่าเป็นตั๋วเข้าออกนะ วีซ่าเนี่ยไม่ควรจะกระทบ เขาจะยกเลิกวีซ่าน้องได้เนี่ยนะ น้องต้อง violate student visa อย่างเช่นแอบไปทำงานแล้วเขารับรู้ เรียนแล้วไม่เรียนแล้วแบบไม่เรียนจนครบ หรือทำอะไรผิดมี criminal record เขาก็จะเข้ามาใน system แล้ว revoke วีซ่าตัวนี้ วีซ่าน้องหน้าปกมันอาจจะยังมีอายุ แต่ข้างในมันโดน revoke ไปแล้ว พอจะขึ้นเครื่องบินเขาก็จะบอกเลยว่าวีซ่านี้ใช้เข้าประเทศไม่ได้นะคะ พี่คิดว่าสิ่งที่น้องถามเนี่ยถามถึง I-20 หรือ SEVIS status มากกว่านะคะ ทีนี้หลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าถึงคุณจะกลับไปอยู่บ้านของคุณ เขาก็จะ keep SEVIS status active ให้ได้ แต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยน้องจะต้องกลับมาดูแล้วตัวเองกลับไปบ้าน พอเรียนจบ fall semester สมมุติว่าเป็น winter semester จะต้องกลับมาเรียนเนี่ย1 I-20 เราต้องใช้ตัวใหม่หรือเปล่า หรือเขาจะเข้าไปอัปเดตให้มัน active อยู่ น้องจะได้ใช้ I-20 ตัวนี้ ควบคู่กับวีซ่าเพื่อกลับเข้ามาให้ได้ เพราะฉะนั้นจะกลับเข้าประเทศต้องมี 2 อย่างนะคะ มีวีซ่ากับ I-20 เพราะฉะนั้นถามว่าจะเป็นไรหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับโรงเรียนของน้องค่ะ ว่าโรงเรียนของน้องเขาจะ allow ให้น้องกลับไปอยู่ที่ประเทศไทย แล้วยัง keep SEVIS status ของน้อง active ใน I-20 หรือเปล่า คำถามว่าน้องจะกลับมาได้ไหมนะคะ เหมือนเดิมกลับไปดูใน I-20 คุยกับโรงเรียนแล้วก็ตัววีซ่าด้วย 2 อย่างนะคะ อีกท่านหนึ่งที่ถามมาเหมือนเป็นเจ้าของโรงเรียนหรือคุณครูที่โรงเรียนอะไรสักอย่างนะคะ ก็บอกว่า ขออนุญาตเรียนถามในกรณีที่ขออนุญาต ในกรณีที่นักเรียนต่างชาติที่มี F1 วีซ่าแล้วนะคะ ถ้าโรงเรียนเปิดสอน entirely online คือออนไลน์ทั้งหมดจริงๆ นักเรียนต่างชาติยังคงสามารถรักษาสถานะ F1 วีซ่า ได้ ถ้าโรงเรียนออนไลน์แต่อยู่นอกประเทศอเมริกา สถานะวีซ่ายังคง active อยู่ แม้ว่าจะต้องอยู่นอกประเทศอเมริกาเกิน 5 เดือนในเทอม fall ใช่ไหมคะ โอเค กลับไปเหมือนเดิมนะคะวีซ่าน่าจะไม่มีปัญหาถ้าคนนี้ไม่ได้ทำผิด แต่โรงเรียนจะต้อง keep I-20 ให้มัน active Civic ต้อง active ไม่โดน terminate น้องคนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็ยังจะ enroll ได้อยู่ แล้วก็สามารถเอาวีซ่าพร้อม I-20 กลับเข้ามาในประเทศได้นะคะข้อที่ 2 ถ้านักเรียนที่โรงเรียนเปิดสอนแบบไฮบริดจะยังคงสถานะ F1 ได้จำเป็นไหมที่จะต้องกลับเข้าไปเรียน in person ด้วยในบางตัวจำเป็นค่ะ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ เขาไม่ต้องการให้เรียนออนไลน์เท่านั้น เขาต้องการให้เข้าไปเรียนในโรงเรียน เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงเรียนแบบไฮบริดแปลว่าคุณจะต้องเข้าห้องเรียนไปเจอกับคุณครูตัวต่อตัวนะคะ ไม่ใช่เรียนออนไลน์เรียนผ่านซูมไม่ได้เลยนะคะ หรือแม้ว่าโรงเรียนจะสอนแบบไฮบริดนักเรียนต่างชาติก็สามารถเลือกที่จะเรียนออนไลน์ทุกตัวได้ แต่ต้องไม่อยู่ในอเมริกา สถานะ F1 Visa ก็ยังคงอยู่ และแม้จะอยู่นอกประเทศเกิน 5 เดือน คิดว่าถ้าน้องอยู่คือคำถามไม่ค่อยเคลียร์นะคะ แต่ว่าถ้าคุณลงเรียนแบบไฮบริดคุณจะออกนอกประเทศคงไม่ได้ เพราะเรียนไฮบริดคืออะไร คือต้องมาเจอคุณครูนะคะไปอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมาเจอคุณครูวันเว้นวันอย่างเงี้ยอาจจะ คงเป็นไปไม่ได้ไม่ realistic นะคะ คือกฎใหม่จะว่าไปมันก็เป็นกฎที่ harsh เหมือนกัน เนื่องจากเราโดนโควิดอยู่อะเนาะจะไม่ให้เรียนออนไลน์เลย แล้วจะบังคับให้เข้าห้องเรียนอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า หลาย ๆ มหาลัยชื่อดังเขาก็กำลังฟ้องร้องกันอยู่นะคะ ก็คิดว่าศาลน่าจะมีคำสั่งระงับกฎตัวนี้นะในอนาคต แต่ถ้าจะให้มองในแง่ดีถ้าไม่กลัวติดโควิดเป็นไฮบริดเนี่ย เราก็เลือกเรียนออนไลน์ได้เยอะ ๆ เลย แล้วก็ in person แค่ตัวเดียว หลาย ๆ โรงเรียนนะคะเขาก็ออกมาทำโปรแกรมใหม่เรียบร้อยแล้ว สมมุติว่ากว่าจะจบคอร์สนี้ต้องเรียน 5 คลาส อ่ะ ก็ให้ลง in person แค่คลาสเดียว แล้วไฮออนไลน์ซะทั้งหมดเลย ซึ่งสมัยก่อนทำไม่ได้นะ ก็ถือว่าเขา relax เหมือนกัน ยังไงน้อง ๆ ที่ตัดสินใจเรียนไฮบริดนะคะ ก็ ระวังนิดนึง เพราะว่าโรคโควิดกำลังระบาดด้วย เราอาจจะร่างกายแข็งแรง แต่ว่าเราอาจจะเป็นผู้เป็นพาหะนำไปติดคนอื่นที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ ฝากทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ